มันจะไม่ย้อนแสงนะหรือว่ากล้องดีอยู่แล้ว
โรคโควิด-19 สูงกว่าคนอื่น และอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ประเทศไทยประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข และก็มีกฎหมายออกมาในเรื่องของ การกักกันว่าเขาอนุญาตให้เข้าวันนี้ เลขที่เท่าไหร่เหมือนคุณที่บอก150เราไปดูแล้วงานใหญ่150คนในบ้าน ข้อหนึ่งนะครับตามที่เรายินยอมแล้ว การกักตัวมีสองอย่าง ถ้าเอา เอาเก้าอี้อันนี้ถอยให้พี่เขากลับหน่อย